สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภูมิปัญญาของชาวราชบุรีครับที่อำเภอวัดเพลงเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาไปดูการทำ ทอฟฟี่โบราณของป้าเกียวเลยครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันชมเลย เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ทอฟฟี่โบราณป้าเกียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับคุณตาชุมพลว่าการทำทอฟฟี่โบราณนี่มันเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับคุณตาครับ
ก็ <coughs> คล้ายๆกับว่าตอนก่อนเนี้ยนะ ผมเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อน
ครับผม
แล้วก็ทางอำเภอเขาก็ แนะนำว่า ในหมู่บ้านควรจะมี เป็นกลุ่มแม่บ้าน เพื่อรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มแม่บ้านแล้วก็บางครั้งเราก็หาอาชีพเสริมอะไรซึ่งเราทำสวนแล้วก็มีอาชีพเสริม ทำให้มีและแม่บ้านมีรายได้พิเศษอะไรเพิ่มขึ้น ทีนี้มันก็ทำมันแล้วมันทีหลังนี่ส่วนมากแถวย่านนี้มันเป็น สวนทางนั้นเขาก็ไปทำสวนกันทำอะไรกันมันเวลาที่จะนั่นทำอะไรพิเศษมันก็ไม่มี รวมแล้วมันก็เลยไม่ได้ทำเพราะไม่มีเวลาที่จะไปทำไอ้ อะไรเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาเนี่ยไม่มีถ้าทีหลังๆนี้ก็มาทีหลังนี้มันชักเริ่มมีคนรุ่นก่อนๆนู้นนะเมื่อประมาณ15-16 ปีนู้นไม่มีอะไรแล้วทีหลังๆนี้มันก็เริ่มมีคนว่างงานขึ้นแล้วเราก็เลยคิดทำไอ้ ทีแรกก็เขาก็ส่งเสริมให้ กลุ่มแม่บ้านทำหาอาชีพเสริมอะไรได้ทีแรกเราก็ทำไอ้พวกกล้วยเอากล้วยน้ำว้ามาสไลด์แล้วก็เอามาลอยน้ำมันแล้วก็มาเชื่อมน้ำตาลเค็มๆหวานๆขายก็ขายดีแล้วเราทำได้ดีด้วยดีมากทีนี้ไอ้กล้วยนะตอนนั้นที่ทำได้ดีมากกรอบดังกลิ้งเลยล่ะ แล้วก็ทีหลังนี่ขายอยู่ได้ 7-8 เดือนมั้ง พอเราทำคนอื่นก็ทำเพราะว่ากล้วยในเมืองไทยนี่มีเต็มไปหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
เมืองกล้วยนี่เขาก็ทำไปทำมาขายไม่ได้เลิกกัน ก็เลยเลิกเพราะว่าทีแรกก็ขายดีนะ ทีแรกขายดีเพราะว่าของเรารสชาติดีแล้วก็ของเรากรอบมาก แล้วก็ ทีหลังนี่เอาต่างคนต่างทำกันขึ้นมามากเข้าก็เลยเลิกแล้วก็มีคนที่เขา ไป เคยไปเป็นลูกจ้างคนงานอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ เขาไปจดเอาไอ้สูตรทำทอฟฟี่โบราณเนี่ยมา
อืม
เขาเอามานานแล้วมาตั้ง เขาอายุ20กว่าจนที่เขามาทำเนี่ยอายุ50กว่า เท่าไหร่อ่ะ30 ปีได้ที่เขาไปจดออกมาเนี่ยจนไอ้สมุดเล่มที่เขาจดน่ะเหลืองหมดแล้ว ก็มาทดลองทำแล้วก็ทีแรกมันก็ผิดผิดพลาดพลาดมันเรารู้แต่มีเขาบอกแต่วัตถุดิบอย่างนั้นมีเท่านั้นอย่างนี้มีเท่านี้แต่เราไม่รู้ว่าการทำเขาทำใช้เวลาเท่าไหร่เป็นยังไงมันก็ เสียหายหายไปมั่งอะไรมั่งก็กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็ หลายเดือนสักเดือนหนึ่งได้ เราก็พยายามทำเสียก็ทิ้งไปเราก็ลองดูใหม่ดูใหม่แล้วทีหลังก็เลยทำได้แล้วก็เราก็พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นดีขึ้นมา
แล้วเนี่ยส่วนผสมของทอฟฟี่โบราณนี่มันมีอะไรบ้างครับ
มันขั้นแรกมันก็สำคัญที่สุดก็คือกะทิมะพร้าวเราเนี่ย
ที่
แล้วก็ น้ำตาลทราย แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้ถ้าขาดมันก็ไม่ต้องทำนอนดีกว่า เจ้าเบะแซเนี่ย รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
มันเป็นเหนียวเหนียวข้นๆอ่ะอยู่ในถังหลังบ้านอ่ะ
อ๋อคือวัตถุดิบครับ
มันจะทำให้กรอบ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เบะแซนี้มันก็มีสองอย่างทำให้เหนียวก็มีทำให้กรอบก็มี
โดยขั้นตอนแรกนี่ทำไงเลยวิธีการทำเนี่ย
การทำก็เคี่ยวไอ้พวก กะทิกับน้ำตาลเบะแซ
ครับ
นี่ก่อนสามอย่างเนี้ย
ครับผม
แล้วก็พอมัน งวดคล้ายๆก็ว่ามันทีแรกมันกะทินี่มันก็มีน้ำใช่ไหม
ครับ
มันก็มีน้ำก็เคี่ยวให้มันงวดลงงวดลงแล้วก็เอาขึ้นมา ใส่กระมังไว้แล้วประเดี๋ยวมาทำอีกกระทะหนึ่งที่จะมากวนจริงละทีเนี้ยใส่กระทะทองแล้วก็มากวนแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณ15 นาที มันก็แห้งแล้วก็เร็วขึ้นก็ได้มากขึ้นทีแรกเราทำได้น้อยเพราะว่าเราใช้ กวน กระทะทองกวนตั้งแต่เป็นน้ำขึ้นมา มันก็ช้ากว่า พอเรามาใช้กระทะใหญ่กวนนอนน้ำแล้วก็ให้มันงวด แล้วก็พอนั่นแล้วก็มาทำมันเร็วขึ้นอ่ะ
แล้ววิธีการแบบการเอามาตัดเอามาห่อนี่ทำยังไง
ก็ว่าใช้มือปั้นไงเขาพอเราใช้ได้แล้วเขาก็เอามาเทบนโต๊ะไม้ข้างนอกนู่นอ่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้มือปั้นขึงเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ใช้ไม้เกียงช่วย นี่อยู่ตรงเนี้ยอันนึง เนี่ย ไม้ฉาบปูนนี่แหละ ก็เอามาขึงนี้เองมันก็กลมแล้วมันก็เล็กลง ก่อนนี้ต้องใช้กระทะแล้วก็เอาลงไปคน ตอนนี้มันใส่เหมือนกับเราโม่ปูนน่ะมันก็เข้ากันดีแล้วไม่ต้องกลัวไหม้
อ๋อ
ก่อนนี่ใช้กระทะไอ้ใบบัวคั่ว แล้วมันก็ไอ้เม็ดไหนมันปั้มอยู่มันก็ไหม้ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีไหม้ เลี่ยม
ครับ
แล้วก็มาเลาะถั่วหมายความว่าไอ้ถั่วเนี่ยที่เราคั่วมาแล้วนะมันเป็นเม็ดใช่ไหม
เพื่ออะไรครับ ครับผม
เขาก็เอามาผึ่งให้มันเย็น ผึ่งใส่กระด้งผึ่งให้มันเย็นกระด้งอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอามา โม่ที่นี่เขาเรียกเครื่องเลาะถั่ว มันจะแตกจากเม็ดมันจะแตกเป็นซีกแล้วก็เป่าไอ้เปลือกเนี่ยออกมาอยู่ในเนี้ย
อ๋อ
ตัวนี้ก็มีประโยชน์มหาศาลถ้าไม่มีแล้วยุ่ง ยุ่งมาก คนที่กวนเนี่ยเขามีความชำนาญเขาจะรู้ว่าแก่อ่อนอะไรเนี่ยใช้ได้หรือยังอ่อนไปหรือแก่ไปเนี่ยเขารู้ คนกวนเนี่ยมันอยู่มีความสำคัญมากที่เขาจะต้องดูเนี่ยถ้ามันเอาขึ้นเร็วเกินไปเขาเรียกว่าอ่อนมันจะก็ไม่กรอบกรอบน้อยถ้าเอาขึ้นแก่มากก็มันก็จะรู้สึกมีกลิ่นไหม้ หน่อยๆ ก็อาศัยความชำนาญอีกเหมือนกันทุกคนที่มาทำเนี่ยก็ต้องมีความชำนาญ ทีแรกก็ไม่ค่อยเป็นนะพอ เก่าๆเขาก็เก่งดีขึ้น
แล้วการขายนี่ขายยังไงอ่ะ
ขายเนี่ยแล้วก็ เราก็เนี่ยเราจะต้องแพ็คเป็นถุงแบบนั้นน่ะ
ครับผม
เนี่ยเป็นถุงแบบนั้นถุงละ1,000 เม็ดนั่นน่ะ1,000 เม็ด พรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปส่งเขาที่นนทบุรีอ่ะประมาณ 5-6 หมื่นเม็ด
อ๋อแล้วถุงหนึ่งนี่ประมาณ
ก็ถุงหนึ่ง1,000 เม็ดไง700 บาท
700 บาท
ร้อยละ70 บาท100 เม็ด70 บาทไอ้ที่เขาห่อแบบนี้นะ
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทอฟฟี่โบราณของป้าเกียวนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ
กรอบดังกริ๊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 งเลยล่ะ